กรณีที่ประเทศจีนนะครับมีการทลายเหมือง Bitcoin และประกาศให้ธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับ Crypto Currency ทุกอย่างนั้นผิดกฎหมาย ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาพูดถึง Crypto Currency กันนะครับ Crypto Currency นั้นคือสกุลเงินหรือทรัพย์สินดิจิทัลที่มีการเข้ามามีบทบาทในการแลกเปลี่ยนสินค้าการบริการในปัจจุบัน ยกตัวอย่างสกุลเงินดังๆ ที่เราทราบกันดีนั้นก็คือ Bitcoin ซึ่งเป็นสกุลเงินดิจิทัลรายแรกของโลก และในปัจจุบันยังมีมูลค่าสูงที่สุดในตลาด รวมถึงยังมีเทคโนโลยีบล็อกเชนในการเก็บข้อมูลเป็นระบบที่น่าเชื่อถือและปลอดภัยที่สุดครับ กลับมาใน topic ที่เราพูดถึงกันนะครับ คือการที่ประเทศจีนนั้นมีการยุติธุรกรรมเกี่ยวกับ Crypto Currency รวมถึงมีการทลายเหมือง Bitcoin เนื่องจากสาเหตุที่หลายๆ คนทราบกันดีครับ ว่าในขณะนี้รัฐบาลจีนนั้นได้มีการประกาศแบนการประกอบธุรกิจใดๆก็ตาม ที่เกี่ยวข้องกับสกุลเงิน Crypto Currency สาเหตุนี้นั้นส่งผลกระทบเป็นอย่างมากต่อมูลค่าของเงินคริปโตสกุลดังๆ อย่าง Bitcoin และ Ethereum ครับ อย่างไรก็ตามครับ ก่อนหน้าที่จะมีการแบนเกิดขึ้นนั้น ตลาดของเงินคริปโตกำลังคึกคักเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะมูลค่าของ Bitcoin ที่มีการพุ่งทะยานจนทำกำไรให้กับนักลงทุน และโรงงานเหมืองคริปโตในจีน ทว่ารัฐบาลจีนได้มีการประกาศแบนการใช้เงินคริปโตภายในประเทศ ซึ่งส่งผลกระทบให้กับโรงงานเหมืองคริปโตหลายแห่ง ทำให้มีการปิดทำการ รวมถึงการออกกฎมิให้ธนาคารรับแลกเปลี่ยนสกุลเงินคริปโตกับสกุลเงินหยวนครับ ทั้งนี้เงินคริปโตยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมตามปกติครับ แต่เพียงว่ารัฐบาลจะคุมเข้มและลดการอำนวยความสะดวกในการจัดการเพื่อรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจนั่นเองครับผม
รอส ไฟโกล นักกฎหมายและนักวิเคราะห์ด้านความเสี่ยงเผยว่า เนื่องจากรัฐบาลจีนเป็นรัฐบาลที่มิได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรง จึงจำเป็นที่จะต้องมองหาสิ่งที่สามารถทำให้ประชาชนไว้วางใจได้ นั่นคือการสร้างความเชื่อมั่นด้านเศรษฐกิจ ดังนั้น การที่รัฐบาลจีนระมัดระวังเรื่องการเติบโตอย่างผิดปกติของ Bitcoin และคริปโตสกุลอื่นๆ อาจจะช่วยป้องกันไม่ให้เศรษฐกิจของประเทศจีนได้รับผลกระทบมากนัก กรณีที่คริปโตเหล่านี้มีมูลค่าตกลงอย่างรวดเร็วนั่นเอง
เงินคริปโตอาจกระทบต่ออำนาจอธิปไตยทางการเงินของรัฐบาลจีน ปกติแล้วเงินหยวนจีนจะอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐบาลแทบทั้งหมด ทำให้รัฐบาลสามารถควบคุมทิศทางทางการเงินในรัฐบาลจีนได้ แต่เมื่อเงินคริปโตอย่าง Bitcoin ถือกำเนิดขึ้น สิ่งนี้เป็นการทำลายกำแพงธุรกรรมทางการเงินของทุกคนบนโลก เพราะผู้คนสามารถทำธุรกรรมได้อย่างอิสระ โดยไม่ต้องผ่านธนาคารกลาง เรียกว่า Decentralization และจากที่กล่าวไว้ข้างต้นว่า Bitcoin และคริปโตต่างๆ จะไม่ใช้โลหะมีค่าและเครดิตของรัฐเป็นประกัน รัฐบาลจึงไม่สามารถควบคุมมูลค่าของเงินคริปโตได้เลย เพราะมันคือเงินที่จับต้องไม่ได้ และสามารถนำไปใช้งานได้ทุกที่ สมกับคำที่ว่า Bitcoin is
เมื่อรัฐไม่มีอำนาจในการควบคุมเงิน มูลค่าของ Bitcoin ที่เพิ่มสูงขึ้นหรือลดลงอย่างรวดเร็ว อาจจะทำให้เกิดความผันผวนในตลาดได้ดังที่กล่าวไว้ข้างต้น และเนื่องจากของ Bitcoin ไม่ต้องอาศัยธนาคารในการทำธุรกรรมใดๆเลย ยิ่งจะทำให้รัฐบาลไม่สามารถควบคุมการเข้าออกของเงินในระบบได้เลย ไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าเงินเหล่านี้ถูกนำไปใช้เพื่อจุดประสงค์ใด ซึ่งแน่นอนว่ามันคงไม่ดีนักกับการจัดการ ประชาชนของรัฐบาลจีนอีกประเด็นหนึ่ง สำหรับเรื่องอำนาจอธิปไตยทางการเงินของรัฐบาลจีน คือบุคคลที่มีคริปโตไว้ในครอบครองเป็นจำนวนมาก จะมีสิทธิ์ควบคุมทิศทางของคริปโตในตลาดได้ มากกว่า ซึ่งเฉพาะในจีนอย่างเดียวมีการครอบครอง Bitcoin ไว้มากถึง 65% ของจำนวน Bitcoin ที่มีอยู่ในตลาดตอนนี้ นั่นเท่ากับว่าอำนาจการควบคุมมูลค่า Bitcoin จะอยู่ในการควบคุมของกลุ่มคนเหล่านี้ หากมีการเทขายหรือกวาดซื้อ จะยิ่งทำให้ราคา Bitcoin ผันผวนมากขึ้นไปอีก เหล่านี้คือสิ่งที่รัฐบาลจีนไม่ต้องการให้เกิดขึ้น เพราะจะกลายเป็นว่ารัฐบาล ไม่มีอำนาจในการจัดการเงินที่ประชาชนครอบครองอีกต่อไป
ผลกระทบหลังการแบน Bitcoin จากการประกาศของธนาคารประชาชนจีนหรือ People Bank of China แจ้งว่าการซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลนั้น เป็นการรบกวนเศรษฐกิจและการเงินของประเทศ อีกทั้งอาจจะนำไปสู่การดำเนินงานผิดกฎหมายต่างๆ ที่มีการใช้จ่ายจากเงินดิจิทัลนี้ ทำให้ธนาคารประกาศห้ามไม่ให้มีการบริการทางการเงินใดๆเกี่ยวกับเงินคริปโต ซึ่งสาเหตุนี้ทำให้มูลค่าของ Bitcoin และอีเธอเรียมตกลงไปถึง 4% และ 6% ตามลำดับ หลังการประกาศของธนาคาร อีกทั้งการซื้อขายเหรียญผ่านเว็บไซต์ต่างๆ ยังไม่เอื้ออำนวยนัก นักขุดเหมืองคริปโตไม่ได้รับความสะดวกในการแลกเงินคริปโตเป็นเงินหยวน ยิ่งทำให้ความสนใจในเงินคริปโตลดลงเรื่อยๆ ในการวิเคราะห์ความผันผวนและเสถียรภาพเงินคริปโต เป็นเงินดิจิตอลที่ขับเคลื่อนด้วยราคามูลค่าอนาคตหรือ Future Value ซึ่งมูลค่าจะเพิ่มมากขึ้นหากมีการนำเงินลงทุนและได้รับผลตอบแทนอย่างต่อเนื่อง นั่นหมายความว่ายิ่งเงินได้รับความสนใจในการนำไปใช้มากเท่าไหร่ แนวโน้มมูลค่าของเงินก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นครับ
ในขณะที่เงินตราที่ใช้กันในปัจจุบันนั้นจะขึ้นอยู่กับโลหะมีค่า เช่น ทองคำ รวมถึงความน่าเชื่อถือของรัฐบาล ดังนั้นหากพิจารณา Bitcoin และเงินคริปโตอื่น ๆ มีโอกาสผันผวนได้มาก และมีเสถียรภาพต่ำ เพราะไม่มีหลักประกันที่มั่นคงเท่ากับเงินตราในปัจจุบัน ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา Bitcoin เคยประสบปัญหามูลค่าตกลงอย่างน้อย 50% ถึง 4 ครั้ง ทำให้รัฐบาลจีนเล็งเห็นถึงความผันผวนของเงินคริปโตทั้งหลาย จึงพยายามเข้าแทรกแซงเพื่อหยุดการนำมาใช้ ก่อนที่จะกระทบต่อเศรษฐกิจเป็นวงกว้าง ซึ่งรัฐบาลจีนเผยว่าเงินคริปโตเป็นการเพิ่มความเสี่ยงจากเดิมที่ควรจะเป็นความเสี่ยงต่อบุคคลที่นำมาใช้ กลับกลายเป็นความเสี่ยงที่กระจายไปยังบุคคลอื่นๆในสังคมด้วย ความพยายามเพื่อระงับการใช้เงินคริปโตครั้งแรกของจีนเกิดขึ้นเมื่อปี 2013 โดยรัฐบาลประกาศไม่ให้ธนาคารรับ Bitcoin เป็นสกุลเงินที่ใช้แลกเปลี่ยนได้
หมายความว่าหากประชาชนต้องการจะใช้ จะต้องดำเนินการเอง การแลกเปลี่ยนเงินคริปโตเป็นเงินหยวนจะทำได้ยากขึ้น โดยทางจีนให้เหตุผลเรื่องผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และเสถียรภาพทางการเงินของประเทศ จากนั้นเรื่อยมาจีนก็พยายามต่อกรกับกระแสของคริปโตมาโดยตลอด จนกระทั่งในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ในกรุงปักกิ่งสั่งปิดโรงงานเหมืองคริปโตทั้งหมด และในปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา รัฐบาลยังสั่งให้ธนาคารกลางปิดบัญชีของบุคคลที่ทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องหรือต้องสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับเงินคริปโตทั้งหมดแล้ว ทั้งหมดนี้คงเป็นสาเหตุว่าทำไมจีนจะต้องแบนเงินคริปโตทุกอย่างออกจากประเทศ ทำให้นักลงทุนที่ทำโรงงานเหมืองในจีนนั้นมีทางเลือกอยู่2ทาง คือการย้ายออกไปตั้งโรงงานในประเทศที่เปิดเสรีให้กับเหล่านักขุด เช่น เอลซัลวาดอร์ หรือนำอุปกรณ์ที่ใช้ในการขุดเหมืองไปขาย เพื่อนำเงินมาใช้ในการทำธุรกิจอื่นต่อไป